สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีนะครับก็วันนี้มาออกรอบวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันพักผ่อนปกติวันหยุดเนี่ยผมก็จะหาโอกาสในการที่จะ มาตีกอล์ฟมาออกรอบนะครับก็เป็นกีฬาหนึ่งที่ ที่ผมเล่นอยู่บ่อยครั้งนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็มาออกรอบที่สนามกอล์ฟรอยัลราชบุรี ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะ มาให้แฟนแฟนรายการ ของท็อปแฟนเนี่ยได้เห็นนะครับกิจกรรมการออกรอบในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสนามนะครับคือการเล่นกอล์ฟนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็คือว่า สนามกอล์ฟเนี่ยมันจะมีพาเจ็ดสิบสองคำว่าพาเจ็ดสิบสองนั่นก็คือว่า สิบแปดหลุมนั้นเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยครับพาห้าจำนวนสี่หลุมนะครับ พาสามอีกสี่หลุม ส่วน อีกสิบหลุมนั้นเนี่ยครับ จะเป็น พาสี่นะครับ คำว่าพาห้าพาสี่พาสามนั้นคืออะไร พาห้าเนี่ยก็คือหมายความว่ากำหนดเอาไว้ว่า ในหลุมนั้นเนี่ยจะต้องตีห้าครั้งให้ลูกลงหลุมเราเรียกว่าพาถ้าตีสี่ครั้งแล้วลูกลงหลุมนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเบอร์ดี้นะครับ ถ้าตีสามครั้งลูกลงหลุมนั้นเราเรียกกันว่าอีเกิลนะครับ แต่ว่าถ้าตีเกินห้าครั้งเป็นหกครั้งเนี่ยเราเรียกว่าโบกี้นะครับ ถ้าเป็นเจ็ดครั้งลงหลุมเราเรียกกันว่า triple bogey นะครับ double bogey ขออภัยแต่ว่าถ้าสามครั้งเกินไปสามครั้งเป็นแปดครั้งเนี่ยถึงจะลงหลุมเรียกกันว่า triple bogey ดังนั้นเนี่ยนะครับ พาพาสามก็เหมือนกันพาสามเนี่ยก็ต้องตีให้สามครั้งลงหลุมก็จะเท่ากับ even par นะฮะถ้าตีสองครั้งก็คือเบอร์ดี้ถ้าตีสามครั้งก็ even par ตีสี่ครั้งเนี่ยนะครับเป็นโบกี้แต่ถ้าตีครั้งเดียวลงหลุมเนี่ยพาสามเขาเรียกกันว่า hole in one นะฮะที่เขาบอกว่า hole in one hole in one ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากดังนั้นเนี่ย สิบแปดหลุมเนี่ยนะครับมันก็คือความท้าทายถ้าใครตีเจ็ดสิบสองครั้งเขากันเรียกกันว่า อ่า even par นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นักกอล์ฟสมัครเล่นนั้นเนี่ยก็จะตีเกิน อ่าสิ่งที่กำหนดสนามกำหนดเอาไว้ยกเว้นบรรดาโปรอะฮะกอล์ฟเนี่ย ที่ใครทำคะแนนเนี่ยเป็นลบ คือคนนั้นจะชนะลบมากกว่าจะชนะนะครับเช่นว่าลบสามเนี่ยก็คือเรียกว่า under สามนะฮะ under นะฮะสาม under สาม under หมายความว่าถ้าพาเจ็ดสิบสอง สาม under คุณตีแค่หกสิบเก้าอันนี้นะคือเรียกว่า under สนามดังนั้นคือนี่คือสิ่งที่ กีฬากอล์ฟจะแตกต่างจากกีฬาชนิดอื่นกีฬาชนิดอื่นเนี่ยครับยิ่งตีเยอะ นะยิ่งทำคะแนนเยอะเนี่ยยิ่งจะเป็นผู้ชนะแต่ไม่ใช่สำหรับกีฬากอล์ฟกีฬากอล์ฟเนี่ยทำคะแนนน้อยจะเป็นผู้ชนะนะครับก็คือตีน้อยนะฮะนั่นคือจะเป็นผู้ชนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะค่อยๆพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูนะครับในแต่ละช่วงเวลาที่จะเล่นแต่ละหลุมแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะได้แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นที่ ชื่นชอบกีฬาเนี่ยครับจะได้รับทราบกันนี่ผมจะให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ย ดูบรรยากาศเบื้องต้นนะครับแถวแถว คลับเฮาส์กันก่อนนะครับตอนนี้คือยังรอสมาชิกอยู่ที่จะมาออกรอบนะครับ นี่คุณผู้ชมครับนี่คือคลับเฮาส์ของสนาม รอยัลราชบุรีนะฮะ ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศกัน นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปออกฝั่งหลุมสิบก่อนนะครับเนื่องจากว่าฝั่งหลุมหนึ่งนั้นเนี่ย มี นักกอล์ฟชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาจากหัวหินสองคันรถตู้ นะมาเล่นที่นี่นะครับรอยัลราชบุรี นี่ฮะบรรยากาศทั่วไปของสนาม นะครับ นี่หลุมแรกนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นกอล์ฟพาห้า ตีขึ้นเขานะฮะตีขึ้นเขาในช็อตแรก ก็ต้องวางตัวมานะครับ วางเอาไว้บนเนินสันเขา แล้วช็อตที่สองเนี่ยต้องตีลงเขาไปนะฮะใครที่ตีไกลนั้นเนี่ยหลุมนี้เนี่ย จะสามารถที่จะทำ สอง on ได้นะฮะในหลุมพาห้า สามารถที่จะไปพัตต์อีเกิลได้นะฮะ ก็ผมเนี่ยถือว่าได้มาดีนะฮะเหลือประมาณสักสองร้อย สิบหลาประมาณนั้นในช็อตที่สองที่จะต้อง ตีลงไปนะฮะ นะฮะ ก็เหลือประมาณสัก สองร้อย สิบหลาคุณผู้ชมดูหน่อยนะ ธงก็ไกลๆอยู่โน่นนะฮะ นะธงไกลๆพาห้า อยู่โน่นนะฮะ ลูกผมอยู่นี่ครับ ตีมาเหลือประมาณสัก สองร้อยสิบหลาสองร้อยยี่สิบหลาประมาณนั้นเอง นะครับประมาณนั้น นี่ฮะ เดี๋ยวผมลองไปดูระยะที่ลูกนะฮะ ระยะที่ลูกเนี่ย ไปจนถึง กลางกรีนนะฮะ สองร้อย ยี่สิบสามหลานะฮะสองร้อยยี่สิบสามหลาแต่เป็นธงหน้านะฮะทางลงเขาดังนั้นเนี่ย อาจจะตีไม่ถึง สองร้อยยี่สิบหลานะฮะ โน่นฮะ tee off ต้องมาจากโน่น คุณผู้ชมนั่นฮะ tee off มาโน่นนี่ฮะ นี่ครับ ก็ดูนะฮะนี่หลุมแรก พาห้า จะสามารถทำเบอร์ดี้ได้ไหมหลุมนี้เนี่ยคาดหวังเบอร์ดี้กันได้เลยนะฮะเพราะว่าตีช็อตสองนั้นถ้าตีดีๆไปมีโอกาส on หรือว่าจ่ออยู่หน้ากรีนได้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลุมแรกนั้น ผมจะสามารถทำเบอร์ดี้ได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เรามาถึงหลุมที่ หกแล้วนะครับ หลุมที่หกนั้นเป็นพาสี่ซึ่งต้องวางช็อตแรกมาไว้เนี่ย บริเวณหน้าน้ำนะฮะเพราะว่าช็อตถัดไปนั้นเนี่ย มันจะมีน้ำเว้านะเป็นบ่อน้ำด้านขวาเว้าอยู่แล้วก็ กรีนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าล้อมรอบไปด้วย บ่อทรายนะฮะนี่คุณผู้ชมดูครับ คุณผู้ชมดูจากตรงนี้นะฮะ ก็นู่นนะฮะกรีนอยู่ด้านซ้ายนู่นครับ ธงสีน้ำเงิน ธงสีน้ำเงินนั้นเป็นธงหลังนะฮะเป็นธงหลัง นะดังนั้นช็อตแรกเนี่ยก็จะต้องตีมาวางอยู่ในแนวแถวๆแบบนี้นะครับ นะฮะถ้าสู้ไปเนี่ยก็มีโอกาสตกน้ำ นู่นแหละครับบัดดี้ผมเสื้อสีชมพูนั้นเนี่ย วางด้วย driver มามีโอกาสตกน้ำสูงมากนะฮะ นี่ฮะเป็นบ่อน้ำอยู่ นะครับนี่เป็น หลุมที่หกแล้วนะฮะ แต่ว่าคนเสื้อชมพูบัดดี้ผมเนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ตอนนี้สองเบอร์ดี้ไปแล้วนะครับสองเบอร์ดี้แล้ว นะฮะ ตี under สนามอยู่สองโบกี้กับหนึ่งบวกหนึ่ง อ่าสองเบอร์ดี้กับหนึ่งโบกี้นะฮะตี under สนามอยู่ นะฮะไปหาลูกท่าทางหลุมนี้ ลูกไม่อยู่แล้วนะฮะตกน้ำไปแล้ว นะฮะ เห็นชี้โบชี้เบอยู่ ไม่รู้ว่าอยู่ไหม อยู่ไหมครับลูกอยู่ไหมครับ อยู่อยู่ในน้ำนะฮะแต่บอกว่าตีได้เดี๋ยวก็ตัวเองก็ตกน้ำเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า จะตีขึ้นไปยังไงนะครับเอาละเดี๋ยวเราดู นะครับฝั่งนี้ วางมานี่ฮะหนีน้ำ หนีน้ำนะฮะกำลังจะขึ้นกรีนแต่ว่าอุปสรรคคือนี่ครับต้นไม้ต้นนี้ ต้องตีข้ามต้นไม้ต้นนี้ไป นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นอย่างไร นะฮะ เดี๋ยวเราดูลูกเราก่อนนะฮะว่าลูกไหน ของเราลูกไหนเอ่ย นะฮะ ดูลูกก่อน มีอยู่สองลูกแถวๆนี้แหละ นะฮะ ลูกนี้ฮะ ระยะเราก็เหลือประมาณสัก ร้อยสิบหลาถึงกลางกรีนแต่ธงหลังอาจจะต้องตีเผื่อเป็นร้อยยี่สิบฮะ ดูนะฮะว่า เขาจะสามารถตีข้าม อุปสรรคคือต้นไม้ต้นนี้ได้ไหม นี่ครับ จังหวะที่เขาจะตีเนี่ยเราต้องเงียบนะฮะให้เขามีสมาธิ นี่ฮะ เฉียวต้นไม้นะฮะ ตกอยู่หน้าต้นไม้ อ่ะนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะว่าจบหลุมนี้แล้วสกอร์จะเป็นยังไง หลุมหกนะฮะผมก็ตี on ไปแล้ว เป็นตีสอง on นะฮะในหลุมพาสี่ เดี๋ยวก็ไปพัตเบอร์ดี้ แต่ว่า on ไกลนะ on ไกลเพราะว่าธงนั้นเนี่ย เรียกว่าอยู่ธงหลังแล้วก็ถ้าจะเข้าตรงธงนั้นมีอุปสรรคก็คือมีน้ำกั้นแล้วก็ตามด้วยบ่อทราย ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องตีฝากเข้าไปทางด้านซ้ายของกรีนนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้เจอกับอุปสรรคถ้าตีสั้นแล้วมันมีโอกาสตกน้ำตกทรายได้ นะฮะก็เรียกว่าเป็นการเล่นกอล์ฟแบบวางแผนนะฮะคุณผู้ชม เป็นการเล่นกอล์ฟแบบวางแผนเพราะว่าการไปตีสู้ธงมากเกินไปนั้นมีโอกาสมีความเสี่ยงนะฮะมีโอกาสมีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยก็เลยตีเนี่ยเพื่อที่จะ เอาความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับ นะฮะ นี่คุณผู้ชมดูฮะ ถ้าผมตีมาเมื่อกี้เนี่ยจากไกลๆนู้นนะฮะไกลๆตรงนู้นถ้าผมตีเข้าธงเนี่ยธงอยู่นี่เห็นไหมฮะอุปสรรคมันก็คือว่ามีบ่อน้ำมีบ่อทรายแบบนี้ นะฮะดังนั้นเนี่ยผมตีวางมาเนี่ยบนกรีนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นนู่นนะฮะ ลูกผมจะออนอยู่ด้านซ้ายของกรีน นะครับเพื่อที่จะ ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนนู่นนะฮะบัดดี้ผมเมื่อกี้ที่บอกว่าลูกอยู่ขอบน้ำ นะครับอยู่ในน้ำ ตีขึ้นมาเลยธงนะฮะไปตกทรายด้านหลังหลังสูงด้วย เล่นยากนะฮะ บอลแบบนี้เล่นยากมาก นะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเขาจะเล่นยังไง นี่ฮะ นี่เล่นแบบเคาะขึ้นมานะครับฉลาดมาก เห็นไหมฮะลูกมาเนี่ย นะฮะ มีโอกาสมาทำพาได้เลยนะครับมีโอกาสมาทำพาได้เลย นะครับเก่งมากครับลูกนี้ถือว่าเก่งมากยอดเยี่ยมมากครับ
ฟุกชิบหาย ตีให้ดีพี่แดงระยะ ร้อยยี่สิบ
เมื่อกี้หลุมหกนะฮะปรากฏว่า สี่คน มีคนเบอร์ดี้ไปหนึ่งคนนะฮะ ผมกับบัดดี้ได้แค่พา อีกท่านหนึ่งออก ดับเบิลนะฮะ คนนี้นะฮะแต่ว่าต่อไปเนี่ยหลุมพาสาม นะครับ พาสามคุณผู้ชมดูฮะมันจะเป็น กรีนที่ลักษณะเป็นกรีนเกาะนะฮะ ตีข้ามน้ำน้ำล้อมรอบเลยนะฮะ ก็ยากพอสมควรวันนี้ธงปักกลางติดขวา นะครับ ระยะเนี่ยอยู่ประมาณสักร้อยสิบห้าหลาประมาณนั้นฮะถึงธง
วันเอาเงินแบงก์กรุงเทพมา ใช้สักหน่อยได้หมื่นนึง
นี่ฮะบัดดี้ผมเขาตั้งใจจะเอาโฮอินวันหลุมนี้นะฮะคือหมายความว่าตีครั้งเดียวลงหลุมไปเลยเดี๋ยวรอดูนะฮะว่า จะทำได้อย่างที่คิดไหมทุกคนก็อยากได้โฮอินวันทั้งนั้นแหละแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ นะฮะตีไปแล้วฮะ รองโอแล้วนะฮะ ไม่ hole in one นะฮะ เลยกรีนไปอยู่หัวทรายเลยทรายไปด้วยนะฮะนึกว่าจะ hole in sand นะฮะไม่ฮะ
ไปไหนอะ ไปไหน ตีลัดขวาไปเลย
มาถึง หลุมเก้าแล้วนะครับคุณผู้ชม หลุมที่เก้านะฮะ นี่ เป็นพาห้า dogleg ขวานะฮะ คือคุณผู้ชมมองเห็นไปตรงๆเนี่ยนะพอสุดป่าด้านขวาเนี่ย ก็เลี้ยวขวาขึ้นไป แฟร์เวย์จะอยู่ตรงนั้นกรีนจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ฮะ tee off เข้าป่าขวานะฮะ นี่ฮะร่วงอยู่ต้นไม้ตรงนั้นด้านขวา นะครับ
เบียดไม่พอเว้ย
นี่เดี๋ยวอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่ฮะตีตรงไปเลยครับมีโอกาสตกทรายเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นผมบ้างนะฮะ จะไป tee off นะฮะว่า คัดนิดๆนะฮะ มีโอกาสตกทรายเหมือนกัน ตกทรายไหมครับแคดดี้ครับ
ไม่น่าตกค่ะ
แคดดี้บอกว่าไม่น่าจะตกทรายนะฮะสำหรับช็อตนี้เดี๋ยวไปดูกัน นะครับว่า ลูกจะอยู่ตรงไหนสำหรับหลุมเก้า นะครับ ไปนะฮะ เรามีสุภาพสตรีหนึ่งท่านนะฮะหลุมนี้หมุดต่อผู้หญิงเยอะมากนะฮะ นู่นนะฮะหมดอยู่ด้านหน้านู่นเลย นะฮะ นี่ครับ วันนี้ไม่มีฝนนะฮะ อากาศดีมาก นี่ฮะ ไปครับ เราต้องออกซ้ายไปนิดนึง เดี๋ยวรถ เราจะไปดูกันว่า ลูกเรา อยู่ตรงไหน นี่ครับ วันนี้รถลงสนามไม่ได้นะก็เลยเห็น กรวยเนี่ยขวางเอาไว้ นะครับ ของเราน่าจะไปเหลือประมาณสักสองร้อยกว่าหลานะครับสำหรับพาห้าหลุมนี้ นะ แนวลูกเราอยู่ตรงไหนเอ่ย นะฮะเลยบ่อทรายไปแล้วนะฮะ ลูกเราไม่ตกทรายเลยบ่อทรายไปแล้ว นะครับส่วนนี้ เมื่อทีออฟคนแรกนะครับที่เฉียดแนวต้นไม้มา ลูกอยู่นี่นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมดู พาดูไปเรื่อยๆนะฮะ กรีนอยู่โน่นนะฮะเห็นธงแดงไกลๆด้านบนไหมครับ นะฮะ ผมจะซูมเข้าไปนะฮะ นู่นครับ ธงแดงด้านบน นะครับ ระยะหลุมนี้ อยู่ที่ช็อตแรก tee off ช็อตแรกนะ ถ้าตกทรายเนี่ยก็ ยากเลย หรือว่าอยู่แนวป่าขวาก็ยากเลย นะผมกับ buddy ผมไม่ตกทรายทั้งคู่นะฮะ เพราะมีคนตกทรายอยู่ บอลหนึ่ง นะครับมีคนตกทรายอยู่บอลหนึ่งอยู่ในทรายบ่อทรายด้านหน้า ดูหน่อยนะครับว่านี่ เป็นลูกผมหรือเปล่า นะครับไม่ใช่นะฮะ ลูกนี้ไม่ใช่ลูกผม นะฮะไม่ใช่ลูกผม เบอร์หนึ่งสีแดง นะครับ เอ๊ะเอ๊ะนี่ฮะของผมตกทรายครับ แคดดี้บอกว่าไม่ตกทรายที่ไหนได้ ตกทรายครับ ตกทราย นี่ฮะ สุภาพสตรีตีไกลที่สุดนะฮะ ดู บัดดี้ผมก่อนนะฮะ จบไปเก้าหลุมแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ จบเก้าหลุมเป็นที่เรียบร้อย ดู สกอร์ครับ นะฮะ โหดมากนะฮะ โหดมาก นะครับผมยังไม่มีเบอร์ดี้กับเขาเลย คนอื่นมีเบอร์ดี้แล้วทุกคนนะครับ สกอร์ดูครับ ให้คุณผู้ชมดูแต่ละหลุม โหดร้ายจริงๆ ควรนี้ เดี๋ยวเรามาดู หลุมที่สิบกันนะฮะเป็นภาษีตีขึ้นเขานะฮะ นู่นนะฮะธงอยู่บนยอดเขานู่นแหละครับ ที่ออฟอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ นะครับ บรรยากาศโดยรวมให้คุณผู้ชมดูวันนี้อากาศดีครับ ไม่มีแดดเลย นะแล้วก็ไม่มีฝนด้วย
เฮ้ยถ้าไปไม่บอกนี่แสดงว่าต้องมีอะไรแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่หลุม สิบสาม พาห้านะคุณผู้ชมครับ ด้านซ้ายของแฟร์เวย์เนี่ยจะเห็นว่าเป็นน้ำยาวตลอดนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะฮะระยะประมาณสักสองร้อยหลาก็จะมีทรายนะฮะ มีป่านะครับถ้าตีเด้งลงไปด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำกั้น ดังนั้นหลุมนี้เนี่ยในการออกถ้าคนตีไกลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ออก driver นะฮะจะออกด้วยหัวไม้สามหรือวางด้วยเหล็กไปตรงแหลมที่ยื่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฮะช็อตสองก็ต้องวางไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช็อตสามถึงจะขึ้นกรีนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเองผมก็จะ tee off ด้วย หัวไม้สามนะครับหัวไม้สามไปวางก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปขึ้นกรีนกันวางช็อตสองแล้วก็ช็อตสามไปขึ้นกรีนเดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลุมนี้เนี่ยผมจะทำพาร์ได้หรือไม่ครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่แฟร์เวย์หลุมสิบสี่นะครับคุณผู้ชม ก็ตีบอลแรกมาวางกันไว้ กลางแฟร์เวย์แถวๆนี้นะฮะ นะครับแต่ว่ากรีนเราอยู่โน่นฮะคุณผู้ชมเห็นนะฮะธงขาว นะครับธงขาวนั่นก็คือเป็นธงกลางนะครับ ธงกลางเนี่ย จากนี้ขึ้นกรีนไปก็ประมาณสักร้อย เจ็ดสิบหลานะครับ นะฮะ เป็นพาสี่นะฮะ กรีนยก ซ้ายก็จะเป็นทราย ก่อนถึงหน้ากรีนเนี่ยจะมีเว้าน้ำแล้วก็หน้ากรีนก็จะมีทรายด้วยหลังกรีนเนี่ยเลยไปก็จะเป็นน้ำนะครับก็ถือว่า หลุมนี้เนี่ย ยากพอสมควรสำหรับถ้าเป็นนักกอล์ฟมือใหม่เนี่ยจะยิ่งยากมากส่วนใหญ่เนี่ยจะทำสาม on ซะมากกว่า แต่ว่านักกอล์ฟมือเก่าอย่างเราๆเนี่ยนะก็พยายามที่จะทำสอง on แต่จะได้หรือไม่ได้นั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นี่สมาชิกท่านแรกในก๊วน นะครับ นี่ฮะ อีกท่านหนึ่งเนี่ยครับกำลังหาลูกอยู่ในป่าโน้นนะฮะอยู่ด้านหลังเสื้อชมพูไกลๆฮะ นะครับ เอาละนะฮะนี่ เนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหลานี่ฮะ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหลานะครับแต่ว่ากรีนเนี่ยมันเป็นพาสี่กรีนยกนะฮะกรีนยกดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องตีเผื่อไปประมาณสักสิบหลา นะผมก็จะตีประมาณสักร้อยแปดสิบ นิดนิดร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบหกหลาประมาณนี้นะครับผมก็ต้องใช้ไฮบริดนะฮะ นะนี่ผมจะใช้ไฮบริดตัวนี้ตีขึ้นไปเดี๋ยวคุณผู้ชมนะรอดูนะฮะว่าผมจะตีหลุมนี้เนี่ย ทำสอง on ได้หรือเปล่านะครับ กรีนหลุมนี้เนี่ยมันจะเทจากด้านซ้ายเนี่ยไปด้านขวาแล้วธงปักอยู่ซ้ายวิธีการที่ผมจะเข้ากรีนหลุมนี้เนี่ยคือผมจะเล็งธงเลยนะลูกจะ fade ออกขวาเนี่ยก็มีพื้นที่ที่จะให้ลูกเนี่ยตกพอสมควรแต่ถ้า มันไปซ้ายเนี่ยนะด้านซ้ายเนี่ย ไปดูฮะแผนกล้องไปดูฮะด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นบ่อทรายนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะเล็งซ้ายนะหรือว่าเล็งธงเพื่อที่จะ เข้ากรีนนะครับ คุณผู้ชมก็ลองดูนะฮะว่า ผมจะ ตีสองออนได้ไหมนะฮะ นี่ฮะ บอลผมจะไปด้านขวาของธง นะฮะลูก on ครับ ตีไปช็อตนี้เนี่ย สอง on นะฮะ แต่ว่าจะ on ไกลหน่อย on ไกลหน่อยแต่ว่าก็ตามเป้าฮะตีสอง on ในหลุมพาสี่ที่ ที่เล่นยากพอสมควร นะครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นพัตต์กันว่า ตอนพัตต์เบอร์ดี้แล้วเนี่ยจะทำเบอร์ดี้ได้หรือว่าจะเป็นพาร์ได้ไหม นะครับ นี่ขึ้นมาบนกรีนแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่ธงอยู่โน่นฮะ นี่รอยลูกตกของผมอยู่นี่ นี่ฮะรอยลูกตกอยู่นี่นะฮะแต่ว่าลูกกระดอนไปโน่นฮะ ชิดขอบกรีนเลยครับ นะพิงกับขอบกรีนเลย นะครับระยะทางไปถึง หลุมเนี่ยนะฮะ ประมาณสัก ยี่สิบห้าหลาสามสิบหลาเลยทีเดียวถือว่าไกลนะฮะ on ไกลมาก นะครับ on ไกลมาก แต่ก็ นะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับของการเล่นกอล์ฟเราไม่ใช่ มืออาชีพ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะดูลายไปนะฮะ
ตั้งลง ไม่ฝืดมาก
นี่ฮะประมาณยี่สิบหลานะฮะผมออนอยู่ นะฮะ พัดมาเนี่ยจากฝั่งโน้นมี มีลายขวาเต็มๆเลยนะฮะ นู่นนะแคดดี้ผมยืนอยู่โน่น แคดดี้วางลูกได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่สมาชิกคนนี้เป็นบัดดี้กันในทีมนะฮะชิปเข้ามาเกือบดำแล้วแต่ว่าเป็นช็อตที่ห้าไปแล้วนะฮะ
นี่ลูกกอล์ฟผมอยู่ตรงไหน ดูลายให้หน่อยบอกแล้วไงไปยืนที่ลาย
นี่ ด็อกเตอร์เขา on อยู่นี่นะฮะ ตอนนี้ก็หลุมสิบแปดนะฮะคุณผู้ชม ผมก็ได้มาช็อตแรกนี่ฮะคุณผู้ชม ผมได้มาช็อตแรกลูกก็ มาอยู่เกือบถึงกรีนแล้วนะฮะ เห็นขาวๆเนี่ยฮะอยู่ใน rough นี่ครับ แล้วก็ กรีนเนี่ยนะฮะอยู่นี่ นี่ครับเหลือประมาณสัก สามสิบหลาสี่สิบหลาฮะถึงธง นนสมาชิกก็ กำลังหาลูกกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นภาษีตีลงเขามานะครับ กรีนก็ล้อมรอบไปด้วยทราย คุณผู้ชมดูฮะ ล้อมรอบไปด้วยทรายเลยนะครับ หลุมจบหลุมสิบแปดเป็นพาสี่สั้น แต่ว่า ถ้าใครไรลงมาเนี่ย ทางออกมันจะแคบนะ ด้านขวาของทางออกนั้นเป็นป่าด้านซ้ายก็เป็นแนวป่าไผ่ที่ขนานไปกับหลุมสิบ ดังนั้นหลุมนี้เนี่ย ต้องวางตัวดีๆ ก็จะมีโอกาสได้โบนัสเป็นเบอร์ดี้ได้แต่ว่าถ้าใครที่จะคิดสู้มากเกินไปเนี่ยนะช็อตแรกนั้นอาจจะมีออกซ้ายออกขวาอยู่ในป่าตรงนั้นก็ จะเป็นโทษพอสมควร นะฮะ เอาละนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหลุมนี้เนี่ยผมจะ ทำพาหรือว่าทำเบอร์ดี้ได้หรือเปล่านะครับ